โอ้ยอย่ามาเดี๋ยวนี้
หนูใช้คำว่าอาเปลืองมากเลยอะ
อะไรนะ เบสไปกระจกซื่อๆแต่ว่าเขา confirm เขาไว้เหมือนเธอเธอจะไปใส่เธอก็ต้องโทรเข้าไปหาเขาก่อน
เฮ้ย สวัสดีค่ะทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ มาดูหน้าใกล้ๆกันนะคะ
หมายถึงว่าพอ confirm เข้าไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ดูหน้าหน่อยค่ะ
ได้กระจกอะไรเงี้ยก็เขาก็จะนัดเข้าไปก็ก็ใส่เสร็จภายในวันเดียวนั่นแหละ
อะค่ะ อันนี้นะคะ
แต่ต้องบอกรุ่นกระจกแล้ว confirm ไว้ติดต่อสมมุติว่าอ่ะ คุณ คิดว่าเดือนเดือนหน้าวันที่นี้หรืออะไรเงี้ยใช่ไหมสมมติเอาเอาไปสองสามหมื่น ต้องติดต่อเขาไปวันนี้ว่ารถรุ่นนี้นะกระจก รถรุ่นนี้เหมือนที่เขาแจ้งให้ต่ายตอนนั้นที่ว่าจะเป็น ได้ไหม ต่ายก็บอกว่าเข้ามาเลยพี่ พี่จะมาติดวันไหนใช่ไหม เออนั่นแหละ ถ้าคุณจะไปติดที่อาจจะไปติดหนองบัวแดงมันมีไหมล่ะ มันมีแค่ชัยภูมิ นั่นแหละ ร้านเขาน่ะ
พี่ฝนระวังช้าง
ฮะ
ระวังชนช้าง
เอาดีๆถ้าติดที่อุดรอ่ะเขาจะดีลกับไอ้ต่ายไว้ไงคุณมาถึงคุณก็ขี่ขี่เอาไปติดเลยไง หรือมาตอนดึก ดึกดึกอ่ะ ตื่นเช้าก็เอาไปแต่เช้า ไหมล่ะ อืมแต่อย่ามาวันที่เขาไม่หยุดนะเขาไม่ได้ไปเป็นเพื่อน ได้ยินปะ แค่นี้แหละเดี๋ยวเอาของขึ้นรถไป ไป นี่ปวดที่
ปวดขี่ลีล่ะ
เดี๋ยวคอยไปใส่กระดามตามแล้วผลอย่างมันใส่อีกกระตุก
จะหันมาเด้อกล้องคอยจริงเงี้ยว ไม่ได้นะพี่ Fon ใหญ่นะ อย่านะ
อุ้ยหอมมากเลย